นี้เป็นลูกเสิร์ฟโฟด้านหลังนะครับโฟด้านหน้านะครับผมขั้นตอนแรกก็คือให้ก้าวผมจะเป็นลูกเสิร์ฟโฟด้านหลังนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมโค้ชพัฒนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคเกี่ยวกับลูกเสิร์ฟเสิร์ฟโฟด้านหลัง เสิร์ฟโฟด้านหน้า แล้วก็เสิร์ฟแบ็คแฮนด์ด้านหน้านะครับผมนี่เป็นลูกเสิร์ฟโฟด้านหลังนะครับผม ขั้นตอนแรกก็คือให้ก้าวขาซ้ายมาด้านหน้านะครับผม แล้วมือซ้ายให้จับลูก บนหัวลูกจับอย่างนี้นะครับ แล้วแขนยกขึ้นอย่างนี้ จังหวะที่ตีปุ๊บให้หมุนทางขวานิดนึง แล้วก็ปล่อยลูกก่อนปุ๊บ ขึ้น ต่อไปนะครับจะเป็นลูกเสิร์ฟโฟด้านหน้านะครับผม ให้ขาซ้ายยกข้างหน้าเหมือนกัน แล้วแขนยกเหมือนกันครับผมจังหวะตีปุ๊บให้ตีลูกอยู่ด้านข้าง ต่อไปนะครับผมจะเป็นแบ็คแฮนด์เสิร์ฟแบ็คแฮนด์ด้านหน้านะครับ วิธีแรกก็คือให้ก้าวขาขวามาข้างหน้า อย่างนี้นะครับผม แล้วมือซ้ายให้จับตรงปีกลูกแบตนะครับผมตรงหัวลูกแบต จับให้แน่นนะครับ แล้วจังหวะตีให้ไม้กดตรงลูกนิดนึงนะครับแล้วตีข้างหน้า ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการตีลูกเสิร์ฟโฟด้านหลังโฟด้านหน้า แล้วก็แบ็คแฮนด์ด้านหน้านะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแต่ถ้ามีข้อสงสัยตรงไหนให้คลิกคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผม ขอบคุณครับ